คืนหนึ่งในฤดูฝนเมื่อแฟ้มคดีสีซีดถูกดึงออกจากตู้เหล็กที่ไม่มีใครเปิดมานานกว่า ยี่สิบ ปีฝุ่นหนาลอยขึ้นเหมือนความทรงจำที่ถูกซ่อนไว้ภายในนั้นคือคดีโรงแรมร้างกลางเมืองที่คนเรียกกันว่า โรงแรมผีสิง คืนที่มีศพหนึ่งถูกพบในห้องหมายเลข สี่ร้อยสิบเจ็ด และฆาตกรไม่เคยถูกจับได้เลย ในวันแรกของคดีทุกอย่างดูเหมือนชัดเจนเกินไปประตูห้องล็อกจากด้านในหน้าต่างปิดสนิทกล้องวงจรปิดเสีย พร้อมกันทั้งชั้นพยานคนเดียวคือพนักงานกะดึกที่ให้การว่าได้ยินเสียงกรีดร้องเพียงไม่กี่วินาทีก่อนทุกอย่างจะเงียบหายตำรวจสรุปคดีอย่างรวดเร็วว่าเป็นอุบัติเหตุ หรือไม่ก็การฆ่าตัวตายเพราะไม่มีร่องรอยการต่อสู้แต่เมื่อเวลาผ่านไปรายละเอียดเล็กๆที่ถูกมองข้ามเริ่มส่งเสียงดังขึ้นในแฟ้มคดีนี้รายงานชันสูตรบอกว่ามีรอยช้ำจางๆที่ข้อมือซึ่งถูกเขียนไว้เพียงบรรทัดเดียวในเอกสารหน้าสามใบเสร็จรับเงินจากบาร์โรงแรมแสดงว่าเหยื่อไม่ได้อยู่คนเดียวในคืนนั้น และที่น่าประหลาดที่สุดคือกุญแจสำรองของห้อง สี่ร้อยสิบเจ็ด ถูกเบิกออกจากแผนกต้อนรับแต่ชื่อผู้เบิกถูกลบด้วยหมึกจนอ่านไม่ออกพยานอีกคนที่ไม่เคยถูกเรียกสอบคือแม่บ้านสูงวัยเธอให้การกับนักข่าวท้องถิ่นหลายปีต่อมาว่าคืนเกิดเหตุเธอเห็นเงาคนเดินออกจากบันไดหนีไฟทั้งที่บันไดนั้นถูกปิดตายตั้งแต่หัวค่ำคำให้การนี้ไม่เคยปรากฏในสำนวนคดีอย่างเป็นทางการราวกับมีใครบางคนตั้งใจไม่อยากให้มันถูกจดจำเมื่อแฟ้มคดีถูกเปิดอีกครั้งคำถามเดิมก็กลับมาแรงกว่าเดิมถ้าไม่ใช่การฆ่าตัวตายแล้วใครกันที่เข้าออกห้องที่ล็อกจากด้านในได้ถ้าไม่ใช่อุบัติเหตุทำไมหลักฐานบางชิ้นถึงหายไปอย่างไร้ร่องรอย และถ้าไม่ใช่ฆาตกรที่ถูกกล่าวหาในตอนแรกแล้วใครคือคนที่เวลาช่วยปกปิดชื่อของเขามานานถึงสองทศวรรษบางคนเชื่อว่าเป็นพนักงานโรงแรมบางคนชี้ไปที่แขกปริศนาที่เช็คอินด้วยชื่อปลอมขณะที่อีกกลุ่มหนึ่งมั่นใจว่า ฆาตกรอาจไม่ใช่คนแปลกหน้าเลย แต่เป็นคนที่อยู่ใกล้เหยื่อมากที่สุดในคืนนั้น และถ้าเรามองกลับไปที่หลักฐานชิ้นเล็กๆทุกชิ้นอีกครั้งบางทีคำตอบอาจซ่อนอยู่ตรงนั้นตั้งแต่ต้นในแฟ้มคดียังมีภาพถ่ายขาวดำหลายใบที่ถูกเย็บติดไว้แบบลวกๆภาพหนึ่งคือทางเดินยาวของโรงแรมพรมลายดอกถูกทำความสะอาดอย่างเร่งรีบจนดูผิดธรรมชาติอีกภาพคือมือของเหยื่อที่กำกุญแจห้องแน่นทั้งที่รายงานบอกว่าเธอเสียชีวิตอย่างสงบไม่มีการขัดขืนคำถามคือถ้าไม่มีใครต่อสู้แล้วทำไมมือถึงเกรงราวกับพยายามยึดอะไรไว้เป็นครั้งสุดท้าย นักสืบรุ่นเก่าคนหนึ่งเคยบันทึกโน้ตส่วนตัวไว้ด้านหลังแฟ้มเขาเขียนเพียงประโยคสั้นๆว่า เวลาตายไม่ตรง เพราะนาฬิกาข้อมือของเหยื่อหยุดเดินตอนตีสองสิบแต่พนักงานกะดึกยืนยันว่าได้ยินเสียงกรีดร้องตอนตีสามตรงความคลาดเคลื่อนเพียงห้าสิบนาทีนี้ถูกมองว่าไม่สำคัญแต่สำหรับคนที่เคยทำคดีฆาตกรรมมันคือช่องว่างที่ฆาตกรใช้หายตัวไป ยิ่งค้นลึกลงไปยิ่งพบความแปลกรายชื่อผู้เข้าพักในคืนนั้นมีการแก้ไขด้วยลายมือแตกต่างจากคนอื่นหน้ากระดาษเดียวกันมีรอยฉีกเล็กๆเหมือนเคยมีชื่อใครบางคนอยู่ตรงนั้นมาก่อน และในห้องเก็บของชั้นใต้ดินพบกล่องเทปบันทึกเสียงที่ไม่มีใครรู้ว่า มาจากไหนป้ายระบุวันที่ตรงกับคืนเกิดเหตุแต่ไม่มีเครื่องเล่นเหลืออยู่แล้วเมื่อเทปนั้นถูกส่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญกู้ข้อมูลเสียงแตกพร่าเริ่มดังขึ้นเป็นเสียงผู้หญิงพูดเบาๆเหมือนกระซิบชื่อใครบางคนก่อนจะมีเสียงประตูปิด และความเงียบยาวนานเสียงนั้นไม่เคยถูกนำไปใช้ในศาลไม่เคยถูกเปิดต่อหน้าสื่อ และไม่เคยถูกพูดถึงในรายงานทางการคำถามจึงไม่ใช่แค่ว่าใครฆ่าแต่คือใครปกปิดใครกันที่มีอำนาจพอจะลบชื่อพยานลบหลักฐานและเปลี่ยนทิศทางคดีทั้งคดีให้กลายเป็นเพียงตำนานผีของโรงแรมร้างถ้าเวลาคือสิ่งที่ทำให้ความจริงเลือนหายแล้วคืนนี้ เมื่อแฟ้มคดีถูกเปิดอีกครั้งความจริงนั้นจะยอมโผล่ออกมาหรือยังคงซ่อนตัวอยู่ในเงามืดต่อไปเมื่อข่าวการเปิดแฟ้มคดีหลุดออกไปคนที่เคยเกี่ยวข้องกับโรงแรมแห่งนั้นเริ่มหายตัวไปทีละคนพนักงานกระดึกย้ายออกจากเมือง โดยไม่ทิ้งที่อยู่แม่บ้านสูงวัยปฏิเสธการให้สัมภาษณ์ทุกสื่อ และเจ้าของโรงแรมในอดีตเสียชีวิต ด้วยอาการหัวใจวายก่อนวันนัดสอบสวนเพียงไม่กี่วันราวกับอดีตกำลังปกป้องตัวเอง ในบันทึกการโทรฉุกเฉินคืนเกิดเหตุมีสายหนึ่งที่ไม่เคยถูกพูดถึงโทรเข้ามาก่อนการแจ้งพบศพเกือบ ยี่สิบ นาทีเสียงปลายสายเงียบไม่มีคำพูดไม่มีลมหายใจ แต่ระบบบันทึกตำแหน่งสัญญาณกลับระบุว่าโทร จากตู้โทรศัพท์สาธารณะหน้าซอยหลังโรงแรมตู้โทรศัพท์ที่ตามบันทึกเทศบาลถูกถอดออกไปตั้งแต่สามปีก่อนวันเกิดเหตุหลักฐานชิ้นนี้ทำให้ทฤษฎีคนนอกเริ่มสั่นคลอนถ้าไม่มีตู้โทรศัพท์แล้วใครเป็นคนโทร และถ้ามีคนอยู่ตรงนั้นจริงเขาเห็นอะไรในคืนนั้นจนต้องยกหูโทรหาแต่กลับไม่กล้าพูดแม้แต่คำเดียวนักข่าวอิสระคนหนึ่งที่ขุดคดีนี้ต่อพบข้อมูลน่าสนใจในบันทึกธนาคารเหยื่อมีการโอนเงินจำนวนเล็กๆออกไปทุกเดือนเป็นเวลาครึ่งปีก่อนจะเสียชีวิตผู้รับเงินใช้บัญชีชื่อปลอม แต่เส้นทางการโอนพาไปถึงบริษัทเชิดแห่งหนึ่ง ซึ่งมีความเชื่อมโยงกับผู้มีอิทธิพลท้องถิ่นในยุคนั้นชื่อของบุคคลนี้ไม่เคยปรากฏในสำนวนคดีแต่กลับปรากฏในเงามืดของทุกหลักฐานที่หายไป เมื่อปะติดปะต่อทุกอย่างเข้าด้วยกันภาพที่ได้ไม่ใช่เรื่องผีแต่คือเครือข่ายของความเงียบเงิน และความกลัวโรงแรมร้างไม่ใช่สถานที่ต้องสาปหากแต่เป็นเวทีที่ใครบางคนเลือกใช้ เพื่อทำให้การตายหนึ่งครั้งกลายเป็นความลับที่ถูกฝังไปพร้อมกับกาลเวลาและถ้าสิ่งที่แม่บ้านเห็นในคืนนั้นไม่ใช่ผีแต่เป็นคนที่ไม่ควรถูกเห็นถ้าเสียงกระซิบในเทปไม่ใช่เสียงขอความช่วยเหลือ แต่คือชื่อของคนที่เหยื่อรู้ว่าอันตรายเกินกว่าจะเอ่ยดังๆและถ้าประตูที่ล็อกจากด้านในไม่ได้ถูกล็อกเพื่อกันคนอื่นออกแต่เพื่อซื้อเวลาให้ใครบางคนหนีไปทางบันไดหนีไฟที่ถูกปิดตายตามเอกสารคำถามเดียวที่ยังค้างคาอยู่คือในบรรดาทุกคนที่อยู่ในโรงแรมคืนนั้นใครคือคนเดียวที่มีทั้งกุญแจอำนาจ และเหตุผลมากพอ จะทำให้คดีนี้เงียบหายไปนานถึง ยี่สิบ ปี รายชื่อคนเหล่านั้นไม่ได้ยาวอย่างที่คิดเมื่อกรองออกทีละชั้นเหลือเพียงไม่กี่ชื่อที่ตรงกับเงื่อนไขทั้งหมด และหนึ่งในนั้นคือชื่อที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้นตั้งแต่แรกชื่อที่ถูกพิมพ์ซ้ำในเอกสารฝ่ายบริหาร แต่ไม่เคยปรากฏในบันทึกการสอบสวนแม้แต่ครั้งเดียวเขาไม่ใช่แขกและไม่ใช่พนักงานประจำแต่มีบัตรผ่านทุกชั้นของโรงแรมคืนเกิดเหตุกล้องวงจรปิดชั้นสี่เสีย เพียงช่วงเวลาสั้นๆสิบนาทีพอดีกับช่วงที่บัตรของเขาถูกสแกนเข้าออกจากโซนหลังบ้านรายละเอียดนี้ถูกเก็บไว้ในเซิร์ฟเวอร์เก่าที่ถูกถอดออกและเก็บไว้โดยไม่มีใครแตะต้องในบันทึกซ่อมบำรุงมีการแจ้งซ่อมกลอนประตูห้อง สี่ร้อยสิบเจ็ด เพียงสองวันก่อนเกิดเหตุช่างลงชื่อรับงานว่าเรียบร้อยดี แต่ภาพถ่ายภายหลังกลับแสดงรอยขีดข่วนใหม่ราวกับมีการงัดจากด้านใน และถ้ากลอนประตูถูกปรับแต่งให้ล็อกเองอัตโนมัติคำอธิบายเรื่อง ห้องที่ล็อกจากด้านใน ก็อาจไม่ใช่ปริศนาอีกต่อไป นักสืบที่กลับมาทำคดีนี้เริ่มรู้สึกว่ามีใครบางคนเฝ้ามองทุกครั้งที่เขาขอเอกสารเพิ่มแฟ้มบางเล่มจะหายไปก่อนถึงมือเขา และคืนหนึ่งมีซองจดหมายสีขาวถูกสอดใต้ประตูบ้านข้างในมีเพียงภาพถ่ายเดียวภาพบันไดหนีไฟของโรงแรม และวันที่ที่เขาเริ่มขุดคดีนี้ถูกเขียนด้วยปากกาสีแดง ข้อความไม่มีคำขู่แต่ชัดเจนพอ จะเข้าใจว่าอดีตไม่อยากถูกปลุกขึ้นมาอีก และคนที่เคยควบคุมเรื่องนี้ยังไม่จากไปไหน หากเหยื่อรู้ความลับบางอย่างเกี่ยวกับการเงินของโรงแรม หรือการฟอกเงินผ่านบัญชี เชิดการตายของเธออาจไม่ใช่เป้าหมายแต่เป็นการปิดปาก ที่ถูกจัดฉากให้ดูเหมือนคดีลึกลับเหนือธรรมชาติ เพื่อให้สังคมจำมันในฐานะเรื่องผีมากกว่าความจริงที่อันตรายกว่านั้น และถ้าเป็นเช่นนั้นจริงคำถามสุดท้ายอาจไม่ใช่ว่าใครฆ่าเธอ แต่คือทำไมเรื่องนี้ถึงเริ่มถูกเปิดขึ้นมาอีกครั้งในตอนนี้ใครกันที่อยากให้ความจริงหลุดออกมาหลังจากเงียบไป ยี่สิบ ปี และใครกันที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อให้มันเงียบต่อไปอีกครั้ง การเปิดแฟ้มคดีครั้งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ เพราะไม่กี่สัปดาห์ก่อนนักสืบได้รับโทรศัพท์จากหมายเลขที่ไม่มีอยู่ในระบบปลายสายเป็นเสียงชายแก่พูดเพียงประโยคเดียวว่า คุณกำลังดูผิดที่แต่ใกล้ถูกแล้ว ก่อนสายจะตัดไปเมื่อพยายามโทรกลับหมายเลขนั้นไม่สามารถติดต่อได้อีก คืนนั้นเองเขากลับไปที่โรงแรมร้างเป็นครั้งแรกประตูสนิมส่งเสียงเอียด เมื่อถูกผลักเข้าไปกลิ่นอับผสมกลิ่นน้ำฝนลอยอยู่ในอากาศไฟฉายส่องไปที่ผนัง ซึ่งยังมีรอยคราบที่ถูกล้างออกไม่หมด และตรงปลายทางเดินเขาพบสิ่งที่ไม่เคยถูกบันทึกไว้ในรายงานใดๆ ช่องระบายอากาศที่ถูกปิดด้วยแผ่นเหล็กใหม่กว่าโครงสร้างรอบข้าง เมื่อเปิดมันออกพบทางเดินแคบที่เชื่อมจากห้อง สี่ร้อยสิบเจ็ด ไปยังบันไดหนีไฟด้านหลังเส้นทางนี้ ไม่อยู่ในแปลนอาคารอย่างเป็นทางการมันถูกสร้างขึ้น เพื่อการเข้าออกที่ไม่ควรถูกเห็น และนั่นอธิบายได้ว่าทำไมใครบางคน จึงสามารถเข้าไปในห้องและหายไปได้โดยไม่ทิ้งร่องรอย ในเศษฝุ่นของทางเดินนั้นมีรอยรองเท้าคู่หนึ่งฝังลึกกว่ารอยอื่นราวกับคนคนนั้นหยุดยืนอยู่นานมือสั่นเล็กน้อยขณะนักสืบถ่ายภาพเก็บไว้ เพราะลายพื้นรองเท้านั้นตรงกับรองเท้าของคนเพียงคนเดียวในรายชื่อที่เขาคัดกรองไว้ตั้งแต่แรก ขณะเดียวกันในเมืองอีกฝั่งหนึ่งแม่บ้านสูงวัยตัดสินใจพูดเธอเล่าว่าในคืนนั้นมีคนมาขอให้เธอลืม สิ่งที่เห็นแลกกับเงินจำนวนหนึ่ง และคำเตือนว่าถ้าไม่ลืมครอบครัวเธอ จะไม่ปลอดภัยเสียงที่เธอได้ยินในทางเดินไม่ใช่เสียงผีแต่เป็นเสียงคนทะเลาะกันอย่างเงียบๆ เมื่อเรื่องราวทั้งหมดเริ่มเชื่อมต่อกันคดีที่เคยถูกเรียกว่าเรื่องลึกลับเหนือธรรมชาติกลับกลายเป็นโครงข่ายของการคุกคามการซื้อความเงียบ และการจัดฉากที่แนบเนียนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด และในขณะที่นักสืบกำลังจะส่งหลักฐานทั้งหมดเข้าสู่สาธารณะ ก็มีข้อความสั้นๆปรากฏขึ้นในโทรศัพท์ของเขา คุณแน่ใจหรือว่าอยากรู้ความจริงทั้งหมด เพราะบางครั้งความจริงที่ถูกฝังมานานไม่ได้อันตรายเพราะมันโหดร้ายแต่เพราะมันเกี่ยวข้องกับคนที่ยังมีอำนาจในปัจจุบัน และถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผยจริงๆใครจะเป็นคนต่อไปที่ต้องจ่ายราคา ข้อความนั้นไม่ใช่คำขู่ตรงๆ แต่มันทำให้นักสืบหยุดคิดเขาเปิดดูไฟล์ทั้งหมดอีกครั้ง และพบว่ามีโฟลเดอร์หนึ่งเพิ่งถูกเพิ่มเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ของเขาทั้งที่เขาไม่ได้ดาวน์โหลดอะไรเพิ่มโฟลเดอร์นั้นไม่มีชื่อมีเพียงตัวเลข สี่หนึ่งเจ็ดสอง ข้างในคือวิดีโอสั้นๆภาพสั่นไหวเหมือนถูกถ่ายอย่างเร่งรีบมุมกล้องต่ำเผยให้เห็นรองเท้าหนังคู่หนึ่งเดินผ่านทางเดินหลังบ้านของโรงแรมเสียงในวิดีโอเบามากแต่เมื่อเร่งเสียงขึ้นจะได้ยินผู้หญิงพูดว่า ถ้าคุณทำแบบนี้ทุกอย่างจะพัง แล้วตามด้วยเสียงผู้ชายตอบกลับว่ามันพังไปนานแล้วใบหน้าของชายคนนั้นไม่ชัดแต่แสงจากไฟฉุกเฉินสะท้อนตราสัญลักษณ์เล็กๆบนบัตรคล้องคอตราที่ตรงกับบริษัทเดียวกับเส้นทางการเงินที่นักข่าวอิสระเคยพบชิ้นส่วนสุดท้ายเริ่มเข้าที่แต่ก็หมายความว่าคนที่อยู่เบื้องหลังคดีนี้ไม่ใช่แค่คนเดียวคืนต่อมานักสืบได้รับนัดหมายผ่านอีเมลที่ไม่สามารถตามรอยได้สถานที่นัดคือคาเฟ่เล็กๆใกล้สถานีรถไฟปลายทางคือชายชราในเสื้อโค้ทเก่าเขาคืออดีตเจ้าหน้าที่ระดับล่างของโรงแรมคนที่เคยถูกสั่งให้ ไม่ต้องจำทุกอย่างชายชราบอกว่าในคืนนั้นมีคำสั่งจากเบื้องบนให้ปิดกล้องบางตัว และเปิดเส้นทางลับเพียงไม่กี่นาทีเพื่อให้ใครบางคนจัดการปัญหาปัญหานั้นคือเหยื่อเธอไม่ได้ตั้งใจจะเปิดโปงอะไรต่อสาธารณะ แต่เธอกำลังจะหนีพร้อมกับข้อมูลทางการเงินทั้งหมด และคนที่กลัวที่สุดไม่ใช่คนที่ลงมือ แต่คือคนที่มีชื่ออยู่ในเอกสารเหล่านั้นเมื่อบทสัมภาษณ์ถูกบันทึกเสร็จชายชราพูดประโยคสุดท้ายด้วยน้ำเสียงสั่นว่า เราไม่เคยฆ่าใครเราแค่เปิดประตูและประโยคนั้นเองที่ทำให้ภาพของคดีนี้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเพราะถ้าฆาตกรไม่ได้ทำงานคนเดียวและถ้าการตายหนึ่งครั้งต้องอาศัยคนเงียบหลายสิบคนช่วยกันคำถามที่แท้จริงอาจไม่ใช่แค่ว่าใครคือคนที่อยู่ในห้อง สี่ร้อยสิบเจ็ด ในคืนนั้น แต่คือใครกันแน่ที่สังคมเลือกจะปกป้องตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาและถ้าวันนี้ทุกชื่อทุกเสียง และทุกหลักฐานถูกเปิดออกพร้อมกันใครจะเป็นคนแรกที่พยายามหยุดมัน นักสืบรู้ดีว่าเวลาของเขาเหลือน้อยหลังจากการนัดพบวันนั้นรถที่ไม่ติดป้ายทะเบียนเริ่มจอดอยู่หน้าบ้านในบางคืนโทรศัพท์มีเสียงคลิกแปลกๆทุกครั้งที่โทรออก และไฟล์บางส่วนในคอมพิวเตอร์พยายามจะถูกลบโดยอัตโนมัติราวกับมีใครอีกคนหนึ่งทำงานพร้อมกันอยู่ในเงามืดเขาจึงตัดสินใจทำสิ่งที่ต่างออกไปแทนที่จะส่งข้อมูลให้หน่วยงานเดียวเขาแยกหลักฐานทั้งหมดออกเป็นหลายชุดฝากไว้กับนักข่าวอิสระทนาย และกลุ่มนักเคลื่อนไหวแต่ละชุดมีเพียงส่วนหนึ่งของความจริงซึ่งจะสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อถูกเปิดพร้อมกันทั้งหมดในบันทึกสุดท้ายที่เขาเขียนไว้เขาตั้งคำถามหนึ่งข้อหากคืนเกิดเหตุมีคำสั่งจากเบื้องบนใครกันคือคนที่อยู่สูงพอ จะออกคำสั่งนั้นได้รายชื่อผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของโรงแรมในยุคนั้นเริ่มปรากฏขึ้น และหนึ่งในนั้นปัจจุบันนั่งอยู่ในตำแหน่งที่มีอำนาจมากกว่าที่ใครคาดคิดเอกสารบางแผ่นแสดงการโอนหุ้นอย่างเร่งด่วนหลังการเสียชีวิตของเหยื่อเพียงไม่กี่วันเงินจำนวนมหาศาลไหลออกจากประเทศผ่านบริษัทเชิดที่ถูกยุบไปอย่างเงียบๆทุกอย่างถูกจัดวางอย่างเป็นระบบจนดูเหมือนอุบัติเหตุของกาลเวลาคืนหนึ่งก่อนที่ข้อมูลชุดแรกจะถูกเผยแพร่นักสืบกลับไปที่โรงแรมอีกครั้งคราวนี้เขาไม่ได้ไปเพื่อค้นหา แต่ไปเพื่อฟังเขาปิดไฟฉายยืนอยู่ในความมืดของทางเดินชั้นสี่เสียงฝนกระทบหลังคาดังซ้ำๆและในความเงียบนั้นเขาได้ยินเสียงเดียวกับที่พนักงานกะดึกเคยได้ยินเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนเสียงที่ไม่ใช่เสียงกรีดร้องแต่เป็นเสียงประตูที่ถูกปิดอย่างตั้งใจ และถ้าเสียงนั้นคือจุดเริ่มต้นของการโกหกทั้งหมดคืนนี้มันอาจเป็นสัญญาณว่าใครบางคนรู้แล้วว่า ความจริงกำลังจะหลุดออกมาและพร้อมจะทำให้มันเงียบลงอีกครั้งไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรเช้าวันถัดมาข่าวสั้นๆปรากฏในเว็บไซต์ท้องถิ่นนักสืบประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ระหว่างทางกลับบ้านรถเสียหลักชนเสาไฟไม่มีพยาน และกล้องจราจรในบริเวณนั้น ขัดข้องพอดีกับช่วงเวลานั้นอีกครั้งทุกอย่างถูกอธิบายด้วยคำว่าโชคร้ายแต่สิ่งที่คนไม่รู้คือก่อนออกจากโรงแรมในคืนนั้นเขาได้ตั้งเวลาปล่อยไฟล์ทั้งหมดไว้แล้วไม่ใช่ไฟล์เดียว แต่เป็นหลายคลิปหลายเอกสารกระจายไปตามแพลตฟอร์มต่างๆพร้อมกันข้อมูลที่เมื่อแยกดูอาจไม่สมบูรณ์ แต่เมื่อรวมเข้าด้วยกันกลับชี้ไปยังโครงข่ายเดียวกันอย่างชัดเจนชื่อบริษัทเชิดชื่อผู้ถือหุ้นภาพจากวิดีโอ สี่หนึ่งเจ็ดถึงสอง เสียงจากเทปบันทึก และคำให้การของแม่บ้านทุกอย่างเริ่มถูกพูดถึงในโลกออนไลน์แม้ จะไม่มีสื่อกระแสหลักกล้าเรียกมันว่าฆาตกรรม แต่คำถามก็ถูกโยนออกไปสู่สังคมแล้วบางคนเริ่มขุดต่อบางคนเริ่มเชื่อมโยงคดีอื่นๆที่ดูเหมือนไม่เกี่ยวข้องแต่มีรูปแบบคล้ายกันเกินไปโรงแรมร้างแห่งนี้ ไม่ใช่ที่เดียวและเหยื่อไม่ได้เป็นคนแรกในขณะเดียวกันบุคคลระดับสูงบางคนเริ่มหายไปจากพื้นที่สาธารณะการแถลงข่าวถูกยกเลิกอย่างกระทันหันการประชุมลับถูกจัดขึ้นหลังประตูปิดสนิท และเอกสารเก่าๆเริ่มถูกทำลายอย่างเร่งรีบแต่คำถามที่ใหญ่กว่าคือนักสืบตายจริงหรือไม่รายงานแพทย์ระบุว่า ไม่มีใครยืนยันตัวตนศพได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ และภาพจากโรงพยาบาลไม่เคยถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะมีเพียงโลงศพที่ปิดสนิทและพิธีที่รีบเร่งถ้าเขายังมีชีวิตอยู่การหายไปอาจเป็นทางเดียวที่จะทำให้ความจริงเดินหน้าต่อ และถ้าเขาตายจริงข้อมูลที่ถูกปล่อยออกไปก็ทำหน้าที่แทนเขาแล้วเพราะเมื่อคดีหนึ่งไม่อาจถูกปิดด้วยการปิดปากคนเพียงคนเดียวคำถามก็จะยังคงอยู่ต่อไปใครกันแน่ที่อยู่ในห้อง สี่ร้อยสิบเจ็ด ใครเป็นคนสั่ง และใครจะเป็นคนแรกที่ยอมพูดก่อนที่เวลาจะลบทุกอย่างออกไปอีกครั้งหลายเดือนผ่านไปคดีนี้ยังไม่มีคำตัดสินไม่มีหมายจับไม่มีใครถูกเรียกว่าฆาตกร อย่างเป็นทางการโรงแรมร้างถูกล้อมรั้วปิดป้ายห้ามเข้า และเมืองก็พยายามเดินหน้าต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่บนโลกออนไลน์ทฤษฎียังคงเพิ่มขึ้นไม่หยุดบางคนชี้ว่าฆาตกรคือคนที่อยู่ในห้อง สี่ร้อยสิบเจ็ด จริงๆบางคนเชื่อว่าคนในห้องเป็นเพียงหมากตัวหนึ่ง และคนที่ฆ่าจริงๆคือคนที่ไม่เคยต้องเปื้อนเลือดมือที่ออกคำสั่งมือที่เปิดประตู และมือที่ลบชื่อออกจากเอกสารมีคนสังเกตว่าทุกครั้งที่ชื่อบุคคลบางรายถูกพูดถึงสื่อจะเงียบลงอย่างผิดปกติโพสต์จะถูกลบบัญชีจะหายไปและกระทู้จะถูกปิด โดยไม่มีคำอธิบายยิ่งพยายามหาคำตอบความเงียบก็ยิ่งดังขึ้นคืนหนึ่งมีผู้ใช้นิรนามโพสต์ภาพสุดท้ายภาพนั้นคือห้อง สี่ร้อยสิบเจ็ด หลังการปรับปรุงใหม่ ห้องถูกทาสีขาวสะอาดไม่มีรอยอดีตหลงเหลือใต้ภาพมีข้อความสั้นๆเพียงประโยคเดียวความจริงไม่ตายมันแค่รอคนพร้อมจะมองและนั่นคือจุดที่เรื่องทั้งหมดหยุดอยู่ไม่ใช่เพราะคำตอบถูกพบแต่เพราะคำถามถูกส่งต่อไปยังทุกคนที่ได้ยินเรื่องนี้ถ้าคุณคือหนึ่งในคนที่ได้เห็นหลักฐานทั้งหมดถ้าคุณเชื่อมโยงชื่อเงินและความเงียบเข้าด้วยกันคุณคิดว่าใครคือคนที่ควรถูกเรียกว่าฆาตกรตัวจริงเพราะบางคดีไม่ได้ต้องการคำตัดสินจากศาลแต่มันต้องการให้สังคมตัดสินว่าจะยอมลืมหรือจะจำมันไว้ตลอดไป